ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วครับใน YouTube ครับกดติดตามให้ครบ สองหมื่น นะครับ กดติดตามครบ สองหมื่น เดี๋ยวเอา ไอ ดี หมื่น M มาแจก ห้า ไอ ดี นะครับทุกๆคนนะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะ กดติดตามกดติดเป้งก็ได้ตอนนี้จะได้เป็นหมากันเลย ใครที่สนใจ ไอ ดี เกมต่างๆนะครับ ผมแนะนำนะครับ นี่เลยครับแอดมินฟินนะครับ ช่วงนี้ยังไงก็ระวัง Facebook ปลอมด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยครับทุกคนครับ วันนี้สุดตีเลยครับ เป็นอภินันทนาการมาจากพี่นัทรัชดานะครับ หลายๆ โอ้โหขอบคุณครับ donate
อยากสมัครสมาชิกครับ
สมัครเลยครับ หลายๆคนสงสัยนะครับว่าเฮ้ยพี่บอลพี่นัทเติมโคตรเยอะเลยวะเขาเติมเอาเอาเงินมาจากไหน เอาอะไรมาจากไหนนะครับ ก็ชื่อก็บอกเลยครับนัทเอ็กรัชดาครับ ง่ายๆ คืออ่างรัชดาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโพไซดอนเอ็มมานูเอลอ่าอะไรต่างๆนะครับ แถวแถบนั้นนะครับ
มาครับเดี๋ยวไล่คาถาให้เปิดของได้ไม่เค็มยะเคทิวกาพวก
เขาหมดครับอืม อืม เออเออเออโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวกะเอาภาษาอะไรเนี่ยนะครับ ก็มาเลยมาเลยเออเดี๋ยวจะไม่ได้เปิดเย็ดกระเบื้องขอบคุณทุก donate ด้วยครับ มา ผมจัดเลยทีเดียวนะ จัดเลยทีเดียว
วิจินดากิจสกุลชัยเซนห้าสิบสตาร์
โอ้ขอบคุณครับวิทย์
เดวกู้ให้เพิ่มจาก หนึ่งหมื่นห้าพันด้วยเลยจากทรงอาเก้า
เฮ้ย เออเออเออเฮ้ยเฮ้ยจัดส่งใจใจเย็นวิทย์ขอบคุณครับวิทย์มาครับ อันนี้คือจริงๆเขาเติมไปประมาณห้าหมื่นแหละแต่ว่าผมขอจัดสี่หมื่น สามชุดก่อนแล้วกันนะ ขอจัดสามชุดก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวผมขอจัดสามชุดก่อน ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ใครอยากลงลงอ่างตีกะหรี่ก็เกิดใครรู้จักพี่นัทก็ inbox ไปนะครับ เออเผื่อได้ฟรีครับ เพราะเพราะว่าตำรวจตำรวจเวลาเข้าไปอะไรก็ได้ฟรีกันตลอดนะครับ <laughs> หยอกหยอกเล่นหยอกเล่น แต่ผมมาได้ฟรีอย่าอิจฉากัน มาครับทุกคนจัดไปสามชุด นะฮะ ผมขอรับก่อน นี่ ชึบ ชึบ ชึบครับ ชึบครับ อ่ะ ชุดแรกหมื่นห้าชุดแรก
สิงโตปันฟลูเอ็มเซนห้าสิบสตาร์
ขอบคุณครับ นี่ และนี้ชุดที่สองนี่ และนี้ชุดที่สามครับ นี่ icon มารัวๆ อ่ะ อันนี้ชุดที่เอาไม่ถึงครับ ไม่ถึงชุดสี่ โอเคครับทุกคน ห้าหมื่นบาทรัฐบาลไทยแล้วครั้งนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าขอกดสามดาวรัวๆนะ แล้วผมก็จะสะกดสลับนะครับ จะเป็นยี่สิบเหรียญกับสิบเหรียญนะครับ คลิปนี้จะไม่มีการกดหนึ่งร้อยเหรียญหรือสองร้อยเหรียญนะครับ อันนี้ขอร้องเลยครับ ขอร้องเลยนะ โอเคหนึ่งอัน โอ้โห ไอ้ ไม่ได้ โอ้โหเก้าสิบแปดบวกอันนี้เยี่ยม อันนี้เผลอๆโดออกออกง่ายโดยี่สิบเอ็ดโอ้โห
วิจินดากิจสกุลชัย
เป็นไง กดสองแล้วได้เหรียญตลอด ทุกคน icon จะมาไหม เนี่ย กูหมดไปเหยียบห้าหมื่นเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เอ้าโอ้โห ผมนึกว่า icon มัน มันเป็น มัน เฮ้ย แต่ว่ามันการ์ดดีนะ มันได้ลุ้น 21TY ครับ มันได้ลุ้น 21TY นะครับ โอ้โห เฮ้ย อันไหนคุ้มกว่ากันวะ โอ้โหสองดาวว่ะ
วิจินดากิจกุลชัยเซนห้าสิบสตาร์
สองตั๋วสองตั๋ว โอ้ขอบคุณครับวิทย์
สงสารพี่บอลวะไม่แกล้งละเปิดให้เสร็จนะไอเด็กนรกจบกะเปด
อ่าเยี่ยมเยี่ยม โอ้โห โอ้โห มึงด่ากูแรงเกิน มึงอย่าเรียกกูพี่เลยครับ น้องครับ มึงอย่าเรียกพี่พี่เลยครับ เออ ผมว่าสองคุ้มกว่านะ งั้นจัดสองเลยแล้วกันครับ สองร้อยไหม ไหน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 ก็ไม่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 เพราะมันใกล้ครบแล้วไง ตรงนี้มันใกล้ครบแล้วอีกหนึ่งตั๋วเอง โอ้โห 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 สี่ร้อย M โอ้โห ตั๋ว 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 ตั๋วเฮีย อ่า ตั๋วเฮียมาแล้วครับ ทุกคนครับ จัดไปหนึ่งตั๋วเฮียครับ นี่ จัดไปหนึ่งหน่วยกิตครับ แลกสามดวงเหมือนเดิมนะครับ ทุกทุกคนครับ เนาะ อ่ะ ไปหนึ่งร้อยจัดให้ได้โอ้โหหนึ่งร้อยได้สองร้อยสองร้อยเหรียญได้สามเอง กูช็อก กูช็อกครับทุกคน เดี๋ยวนะ แป๊บแป๊บนะครับ กดแป๊บแป๊บครับ จะหมื่นแล้วเนี่ย โอเคได้อยู่ อุ้ยดาบยี่สิบนอมินี icon มาอีกใบตัวนึงโอเค อันนี้ครบเร็วครับ อันนี้ครบเร็วครับ นี่ จะดีใจอะไรขนาดนี้ครับ โอเคครับ icon มาหนึ่งอันครับ โอเค จัดไป ปึ้ง อุ้ยหนึ่งตั๋วหนึ่งตั๋ว
วิจินดากิจกุลชัยเซนห้าสิบสตาร์
โอ้โหขอบคุณครับวิทย์ห้าสิบดวง
ผมพูดเล่นนะพี่นอกจอผมเคารพพี่อยู่แล้วรักนะพี่จากวิทย์วัดมะม่วง
สองใบ ไอ้ เยี่ยมเออ มึงเคารพพี่อยู่แล้ว อืมจากวิทย์วัดมะม่วง เออ วัดอยู่แถวไหนเนี่ยมะม่วง เล่นซะอยู่ โอ้ย icon มา icon ใบนี้ดีนะ ผมบอกเลย icon กับ 21TY อ่ะ มัน มันชัวร์ๆไง อืม โอ้โห ทุกคน เฮ้ย เก้าสิบแปด มา มาเยอะไปนะ ตั๋ว เฮ้ย ตัว ตัว ดาบยี่สิบ ทุกคนต้องสูตรแล้วว่ะ icon ยังไม่มาเลย หมดไปหมื่นแล้วนะ นี่หมื่นแล้วนะ จี เอ็ม เอช เค icon กูยังไม่มาเลย
หกป้าบอลเซนหนึ่งร้อยสตาร์สวยพี่
เอ้ยขอบคุณ ขอบคุณมากลูเปอร์ ขอบคุณลูเปอร์ ขอบคุณมากสำหรับร้อยดวง โอ้โห มา มึงเอาหน่อยเถอะ ตัวนึง ตัวนึง เออ ไอ้ควยกาลีน่า ขอบคุณมาก นี่ จัดไป ได้กี่ใบแล้วเนี้ย สี่ใบได้มั้ง จำไม่ได้นะ ไม่ได้นับ อ่า มาอีกหนึ่ง กูสองร้อยเลย โอ้ icon กูยังไม่มาเลย สองร้อยเหรียญนี่คือแม่งเท่ากับ สองพัน บาทเลยนะ กูกดคลิกเดียวกูเสีย สองพัน บาทเนี่ย กูตีกะหรี่กูยังได้ชั่วโมงครึ่งเลย สองพัน น่ะ โอ้ไอ้บ้า ไม่มาเลย icon icon จ๋า หนีข้าไปไหน โอ้โห ทุกคน ผมผม refresh ก่อนผมใช้สูตร โอ้โห โอ้โหทุกคน กูไม่ตลกแล้วว่ะ อันนี้กูไม่ตลกแล้ว กูชักไม่ตลกกับ จี เอ็ม ละ เออพอมึงเห็นกูเติมมึงก็ปรับ rate ไอ้ควายธนู โอ้โหพอเห็นกูเติมเยอะมึงปรับ rate ทันทีนะ เดี๋ยวตบให้ ตบให้ด้วย ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตั๋วโอเคตั๋วที่สามนะครับ เฮ้ย อ้าวเมื่อกี้ผมกดสิบนี่หว่า เอามากดยี่บ้างโอเค กดยี่บ้าง กดสิบบ้างโอเคเฮ้ยสิบก็ออกนะเนี่ย ห้าร้อย เอ็ม โอ้โห แต่ icon น่ะมึงสักใบเถอะ จี เอ็ม ไอเวนไอ เย็ดหมาเย็ดแมว เฮ้ย อะไรวะ โอ้โห โอ้โหขอบคุณครับนี่มาแล้ว นะครับคลิปคนอื่นเนี่ยเขามีทำรายได้ของกูเนี่ย หางานด้วยไม่สร้างรายได้ด้วยเขาเรียกว่า donate สร้างงานแต่ไม่สร้างรายได้ครับทุกคนเดี๋ยวนะทุกคนนะ หมดไปสองหมื่นแล้วนะ สองหมื่นบาทรัฐบาลไทยนะครับที่หมดไป icon จากตรงนี้ยังไม่มานะครับ เฮ้ย ยังไงเนี่ย ไม่ตลกแล้วนะ สองร้อย กูกูกูท้อเลยว่ะ กดทีสองพันยังไม่มาเลยวะทุกคน ผมกดทีสองพันยังไม่มาเลยอะ icon อะทุกคน โอเค โอ้โหทุกคน ผมท้อและยำเลยครับตอนนี้ ผมพูดเลยอะ โอ้โห โอเค ไปอีกหนึ่ง เฮ้ย icon จ๋า จ๋าจ้าโอเคตั๋วรัวๆอย่างนี้ตั๋วรัวๆอย่างนี้ ตั๋วเฮียมากดสิบแล้วกัน ใบสุดท้ายต้องกดสิบเห็นไหมใบสุดท้ายกดสิบแม่งโคตรง่ายครับทุกคน เอาเรื่องอยู่ครับเอาเรื่องอยู่แล้วเพื่อเสยผมทำแอคทำไมวะเนี่ยสองร้อยไหมอุ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่เอาสองร้อยเดี๋ยวไม่เอาอุ้ยสองใบโอเค โอเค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  มาขอบคุณครับทุกคนมาเปิดกันต่อ เนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีการสร้าง entertain ไงทุกคนบอกว่าตัวผมไม่ขำเนี่ย donate มาด่ากูพวกมึงก็ขำกันชอบชอบใจเพราะเวงชอบใจอยู่แล้วเวลาพี่โดนด่าเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนี้คือเปิดเร็วมากเลยนะเหยียบห้าหมื่นนี่กำลังจะหมดแล้วนะครับทุกคนครับ โอ้โห ไม่มีลีลาเลยนะครับ อ่ะ ขอขอ refresh แล้วกันไม่ลีลาแต่ขอ refresh ก่อนโอ้โห โอ้โห โอ้โหไปไปไปยี่ด้าน icon ถ้าเกิด icon ไม่มานะทุกคนมึงช่วยกูไปบอก จี เอ็ม หน่อยนะนะถ้าเกิดห้าหมื่นเนี่ย icon ไม่มาไปคุยกับ จี เอ็ม ให้กูหน่อยว่ามันยังไง มันยังไงซิเอาอย่างนี้นะ โอเคมันยังไงซิ เออฝากบอกด้วย จี เอ็ม ถ้าเกิดมันไม่มาสักใบนะ icon เนี่ย เออ โอเคไป โอ้โห
ไม่ลองให้น้องข้างหลังเปิดให้เหรอครับ
ไม่ลองให้น้องข้างหลังเปิดให้เหรอครับไม่มีน้องข้างหลังครับอยู่คนเดียวครับ อืม เดี๋ยวนะทุกคน นี่กำลังจะเขาดาวถึงสามหมื่นกว่าบาทแล้วนะ คือกูยังไม่ได้สักใบเลย icon ไอควาย โอ้โหอันนี้ไม่ได้ด่าคนดูนะ กูด่าใครมึงก็น่ารู้ เฮ้ย ไม่มาว่ะ การ์ด icon ไม่มาว่ะทุกคน คือมันเกินไปนะ มัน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 เกินไปว่ะทุกคน ทำไมมันกึ๋ยยังวะเนี่ยอ่ะสองตัว
วิจินดากิจสกุลชัยเซนห้าสิบสตาร์กิจกรรมนี่ทำไมมั่นกือจังวะไม่ใจดีให้ซักหน่อยหรอ
refresh อีกทีนึง อ๋อขอบคุณครับวิทย์ เออนั่นดิ ทำไมมึงกุ๋ยจังวะ พี่ไม่เลือกแบบอันแรกหรอไม่แล้วครับพี่นัทเขาอยากจัดอันนี้เจ้าของไอดีเขา request มาครับ
มีเมียยี่สิบคนคิดว่าเท่เหรอวะ
มีเมียยี่สิบคนคิดว่าเท่หรอไม่เท่ครับ ผมมีเมียแค่คนเดียวครับอืม จริงๆผมไม่มีแค่ยี่สิบหรอกครับขอเล่นมุกนิดนึงมีเป็นพันครับพันห้าบ้างพันแปดบ้างเพิ่งนึกออกหัวช้า <laughs> บ้าบอไหมลุย โอ้โห icon ไม่มาเลย icon จ๋าหนีข้าไปไหน ไอ้เหี้ย ตั้งชื่อเรื่องหนังได้เลยทุกคนครับ พวกมึงเอากันแล้วกันเนี่ยสี่หมื่นแล้ว icon ยังไม่มา คือคือแต่เอาจริงๆนะตอนนี้มันยังวัดยังไม่ได้หรอกว่าเกลือหรือไม่เกลือเพราะ icon อ่ะแม่งก็มีแต่การ์ดเหี้ยๆนะครับมีแต่การ์ดกากๆนะครับมีแต่การ์ดไม่ดีนะครับแต่ว่าคือมึงไม่มี icon มาเลยสักใบในตอนนี้ มันไม่ใช่นะครับ เออ เออ อีเวนห้าหมื่นกู ไม่ใช่ห้าหมื่นกูด้วยห้าหมื่นพี่นัท อ่ะ อ่ะกูเปิดสิบนี่เปิดรัวสุดๆแล้วเนี่ยเอา เอาเอาใจสายรีบเลยเอาใจสายรัวเลยครับนี่ นะไม่มาครับ ดวงมันสั้นเหมือนหำหงผลป่ะวะเนี่ย ไม่ไม่น่าจะใช่นะโอเคได้อยู่ โอ้โหสองใบโอเคโอเค ดีใจเหรอวะผม
วิจินดากิจสกุลชัยเซนห้าสิบสตาร์
อ้าวผมคายวิทย์
สิบห้าล้านสองพันได้แค่ตัวเขาหัวใจไม่ได้สุดท้ายเขาก็ไม่เอามึงอยู่ดีเอาเงินไปให้เขาหลอกวายวาย
เอาล่ะ หนึ่งพันห้าสอง มึงอยู่ดี อืมกะหรี่เขารักพี่ไอ้น้องจริงๆ เขามาถึงเขาเรียกพี่ป๋าป๋าป๋าพี่ไม่โกหกหรอก ไม่เชื่อถามพี่นัทนะบ้าบอล้อเล่นครับล้อเล่นเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะ โอเคใบสุดท้ายเหลืออีก หกพัน บาทรัฐบาลไทยครับทุกคนคือทุกอย่างมันไปเร็วมากครับ ตอนนี้คือทุกอย่างมันเหมือนวาร์ปกันไปเร็วมากครับแป๊บแป๊บ นะครับทุกคนจาก ห้าหมื่น เหลือ หกพัน สองร้อย เลย อุ้ย โอเคโอเคได้อยู่ ทุกคนครับ icon แม่งไม่มาจริงๆว่ะ เค็มกว่าหมีก็กิจกรรมของ FIFA Online สี่ที่มาหลอกต้มตุ๋นพวกเรานะครับทุกคนโอ้ กูเชื่อ ไอ้เวน โอเคเอาหน่อย เอาหน่อย โอ้โห โอ้ไม่มาว่ะทุกคน โอ้โห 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 โอเคได้อยู่เหลืออีกร้อยตั๋วครับทุกคน ผมแลกอันนี้แล้วกันเหลืออีกร้อยครับขอกดหนึ่งร้อยทีเดียวเผื่อมันจะได้นะครับ
ไอจินดากิจสกุลชัยเซนห้าสิบสตาร์
เนาะเผื่อมันจะได้เจ็ดดาวเลย หนึ่งร้อยเลยแล้วกันครับสุดท้าย หกใบ เย็ดพง ไม่ครบ ผมขอแลกให้ครบแล้วกันอะ ผมขอแลกให้ครบอ่ะแลกอีกเท่าไหร่สามร้อย ต้องมาแล้ว มาต้องมาแล้วอีกตั๋วหนึ่ง โอเค โอเคโอเคมาแล้วมาแล้วเปิดยี่แล้วกัน ไป โอเคครับทุกคนแม่ง หัวคุยเติมห้าหมื่น icon จากตรงนี้ไม่มาสักอันนึง อันนี้คือคือคือเป็นใครใครก็ขอด่าจริงๆผมไม่ได้เป็นคนหยาบคายนะครับทุกคนจริงๆพี่พูดตรงเลยครับพี่ไม่ได้เป็นคนหยาบคายแต่พวกเองลองคิดดูห้าหมื่น icon ตรงนี้แม่งไม่มาครับก็มาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลองลองไปดูครับว่าห้าหมื่นที่จัดไปนี้ของมันจะได้เยอะขนาดไหนนะครับไปไปดูกันในเกมครับผมมาครับทุกคนหลังจากที่ผมเนี่ยได้รับทุกอย่างแล้วนะรับทุกอย่างมาแล้วเองมาดูกันว่าเงิน M พี่จะได้เท่าไหร่นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าเติมไปห้าหมื่นเฮ้ยห้าหมื่นหรือสี่หมื่นห้าวะสี่หมื่นห้าเอาสี่หมื่นห้าสี่หมื่นห้าแม่กูก็ตีไปห้าหมื่นตลอดเลยนะโทษทีครับจำผิดนะครับมาดูเงิน M กันครับว่าเงิน M กับ สี่หมื่นห้าพัน บาท สี่หมื่นห้าพัน บาทกับเงิน M นี้กูพูดย้ำสองรอบแล้วไปลุย สามหมื่นครับ สี่พัน อันนี้เท่าไหร่ สี่พัน ครับ โอ้โหหมื่นหนึ่ง เย็ดกระเบื้อง โอ้โห สี่พันครับ เอาค้างครับอ่าเยี่ยมหมื่นหนึ่งครับ เจ็ดโอ้หนึ่งพัน M ได้เจ็ดเหรียญนี่หรอ เย็ดเย็ดหมาเย็ดแมว จี เอ็ม โอ้โหจะหมดแล้วครับ เงิน M จะหมดแล้วครับ โอ้โห โอเค โอเคได้อยู่ได้อยู่ โอเคได้ได้อยู่นะได้อยู่วะ ถึงแสน M ไหมวะ ไม่น่าถึงว่ะ จี เอ็ม แม่งกักกูเกิน เจริญเจริญเนอะเจริญเจริญขึ้นเนอะ โอเคอันนี้โอเคอยู่ แต่พอเหรียญที่เยอะๆแม่งก็มีน้อยนะทุกคนนะ สองพัน M ครับ เอาไป โอ้สี่สิบ M เย็ดกระเบื้อง โอเค ยี่สิบห้า เอ็ม โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เปิดเงิน M ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เงิน M ได้ทั้งหมด แปดหมื่น กับอีก หกร้อย M นะครับ เองว่าคุ้มไหม แปดหมื่น กับอีก หกร้อย M แล้วก็ได้การ์ดกากมาเยอะมาก การ์ดกากๆพวกนี้ผมบอกเลยว่าของดีนะ ของดีนะ แต่ว่าเราคงไม่ได้มีเวลามาเปิดกันทั้งหมดขนาดนั้นนะครับ เราก็ไปที่การ์ดกันที่แบบที่เด็ดที่เด็ดกันที่เด็ดที่ขาดกันเลยแล้วกันนะครับ ผมขอเปิดบล็อกอันนี้ก่อนครับ ซัดแม่งสามบล็อกรวดเลย ไป ไอ้บวกสามบวกห้าดิ บวกห้าดิเวน โอ้ กะโหลก อ่ะไป อันนี้ ไป icon
วันนี้พี่ชวนเพื่อนพี่มาปาร์ตี้ที่บ้านหรอครับเห็นเดินไปเดินมาสวยเชียวใส่ชุดไทยด้วย
ไม่ได้ปาร์ตี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใส่ชุดไทยครับ น้องมันจะหลอกผีพี่อีกแล้ว เอ้ย โอเค โอเค อันนี้ได้นอมินีใช่ไหมครับ อันเอ้ย อันนี้ปีหลัก อันนี้ปีหลักดิ อันนี้ปีหลัก โอเค โอเค เริ่มมา เริ่มเข้าทรงละ ดวงผมเริ่มเข้าทรงแล้ว ไป บวกห้ามา โอ้โห บวกสาม โอ้โห บวกห้า โอเค โอเค บวกสาม บวกห้าก่อนแล้วกันครับ ผมว่า กุย เปิดไป เปิดไปกุยกุยนี่แหละครับ เฮ้ย เบอร์แปด เยอรมันโอซิไม่ โทนี่โคส โทนี่โคส โทนี่โคสครับ แม่เยอรมันกูโอซิลมาก่อนเลย นะฮะ เฮ้ย สตาร์ชมพู่เอ้ย ชมพู เบอร์สิบสามบราซิล แอล บี ใครวะ โอ้ เตเลส อเล็กเตเลส เอ็ม ซี ดาบร้อยครับ ตัวนี้ยังไงผมเชื่อว่าคริสเตียโนโรนัลโด อย่างน้อยต้องมาสักหนึ่งครับ ต้องมาสักหนึ่ง เฮ้ย เบอร์เก้าบราซิล ผมไม่ใช่ว่ะ โอ้ เฮอร์นันเคสโปครับ โอเค สองพัน เอ็ม ได้ไหม โอ้ พันสี่ครับทุกท่านครับ ถือว่าถูกนะครับ ถือว่าถูกมากๆครับ โอเค เอาหน่อย เบอร์เก้า โอ้โห มีเขาอีโกยินเหรอโอ้โห โอเค สองพันหก อ่ะ เดี๋ยวขอโละนักเตะสักครู่นะครับทุกคนครับ โอเคครับทุกคนหลังจากที่ผมได้เคลียร์การนักเตะจากเมื่อสักครู่ไปเรียบร้อยนะครับ เรามากันต่อครับ ใบเนี้ย โดไม่มี จี เอ็ม ไม่ได้ใส่โดมา ผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ rate โดคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ rate โดอันนี้ โอ้โห ใครวะ ซานเชสปะฮูโก้ ฮิวโก้ครับ ฮิวโก้ ซานเชสครับทุกคน ไป ไป เอาหน่อย โอ้โห ใครวะ เบอร์สิบ อาเจน มาราโดน่าครับ ใช่ไหม โอ้ใช่ครับ โอ้ห้าพันล้าน ห้าพันล้านครับทุกคน โอเค โอเค ได้อยู่นะ ใครวะ เบอร์เก้า เบอร์เก้าเนี่ยมาบ่อยมาก โอ้โห ตัวเดิมครับ อีกัวอินครับทุกคน โอเคอยู่ โอเคอยู่ ไป ใบสุดท้ายของบวกห้านะครับทุกทุกท่านครับ มันเบอร์เก้าซัวเรสไม่ใช่เบนเซม่าปะ โคตรแพง หมื่น M อุ้ยเก้าพัน M อิจฉากันเลยทีเดียวอิจฉาความดวงดีของมันเลยทีเดียวเฮ้ยเอาอยู่ เอาอยู่ครับทุกคน อันนี้จัดเลยสิบสามใบรวด แอล เอช มาอังกฤษ ใครว่ากองหน้าเวนลูนี่เหรอเวนลูนี่ครับ สองพัน ล้านครับทุกคน มาติชครับโอ้โหตัวอื่นก็เน่าๆครับทุกคน มา บวกห้า ปี แอล เอช วี ที อาร์ มาหลุยนานี่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูทรงกูรู้เลย
โด สองศูนย์ ที วาย ห้า ยังพอเล่นได้ไหมครับ
โด ยี่สิบ ที วาย ยังพอเล่นได้ไหมครับยังพอเล่นได้ครับแต่ถ้าเกิดให้แอบเชียร์แอบเชียร์ไปทาง แอล เอช นะครับเพราะมันถูกด้วย นะครับมา เอ่อไปที่การ์ดการ์ดนี้แล้วกันครับเก้าสิบหกลุ้นบวกห้านะครับทุกคน จัดไปสิบใบรวด โอ้โห บี โอ อี มา บี โอ อี มันไม่มีราคาครับทุกคน เนี่ยพัน เอ็ม ก็หรูแล้วโผปุกกี้บวกสี่ ไอสัตว์นึกว่าคนไทยชื่อปุกกี้ไอเวน ใช่ เฮ้ยอันนี้ได้ลุ้นครับเฮ้ยดอมิเนตขอบวกห้า ขอบวกห้าได้ไหม บวกสี่ลาปอสเก้าโอ้โหแปดร้อยเก้าสิบ เอ็ม ลาปอก เย็ดกระเบื้องเอเมริกลาปอเต้ โอ้โหยี่สิบ ที วาย มาผมลุ้นเอ้ยยี่สิบเอ็ด ที วาย มาผมลุ้นเลยนะฮะทุกๆคนครับเมื่อสักครู่นะ ไปลุ้นบวกห้ากันก่อน กากแน่นอนครับอันนี้เก้าสิบสองบวกครับอ่ะผมข้ามแล้วกันนะครับ โกดินนะครับ เก้าสิบบวกครับทุกคน โอ้โหโก ข้ามเลยแล้วกันครับผมลองเปิดอันนี้ก่อนเกิดการ์ดเด็ดๆแล้วกันขอเปิดอันนี้แบบสักเต็มกราฟหน่อยแล้วกันครับเก้าสิบแปดมันจะมีแบบ 21 ที วาย หลุดมาไหมอ้ายยังครับทุกคน โอ้ซาร่าครับทุกคนกินยาแก้ปวดหัวกันนะครับอืมตอนนี้กูไมเกรนขึ้นแล้วครับ ห้าหมื่น บาทแล้วเปิดได้เท่านี้นะครับทุกคน ใครครับเนี่ย เอ้ยเปเล่ครับไข่มุกดำครับทุกคน เฮ้ยอันนี้การนี้แพงนะ การนี้ค่อนข้างแพงนะเท่าที่ผมดูทรงครับกาก้า โอ้เดอะบอย ยี่สิบเอ็ด ที วาย มาหน่อยครับพี่ชาย พี่ชาย โอ้ มาราโดน่าคันหัวเลย นะครับทุกคน มาหน่อยเถอะ มาหน่อยเถอะโอ้โหเบอร์ห้าไมเคิลเอ็กเซียง มิเคลเอ็กเซียงครับผม ห้าร้อยล้านครับ ต้องมาสักใบเถอะนะครับ นะครับ จี เอ็ม คิงเคนนี่ครับอืมไม่รู้จักครับรู้จักคิงเคนหมวยครับอืมการ์ดเต็มอีกแล้วทุกคน ฮ่า เฮ้ยโรนลโดปะ โรนัลโดโอเคโอเคซ้อมซ้อมได้โรนัลโดยี่สิบเอ็ดไว้ก่อนเอาบวกหนึ่งโรนัลโดสามพันล้านไว้ก่อนครับ ซ้อมปียี่สิบเอ็ดครับโอเคผมขอลงนักเตะสักคู่หนึ่งนะครับนักเตะมันเยอะมากครับทุกคน โอเคครับทุกคนหลังจากเมื่อสักครู่ครับโละการนักเตะไปแล้วขอมาลุยกันต่อแล้วกันอีกนิดนึงขออันนี้อีกนิดนึงนะขอสักยี่สิบใบขอสักยี่สิบใบลองดูว่าโอ้โหไม่มาว่ะ ไม่มาจริงๆครับทุกคน เย็ดกระเบื้อง โอ้โห โอเคกูไม่เปิดการเฮี้ยนี่ในคลิปแล้วเปิดแล้วเสียเวลาครับทุกคน เริ่มกันด้วยนอมินีแล้วกันครับนอมิเนตก่อนแล้วกันนะครับไปเรื่อยๆครับ กากอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับราคาไม่เกิน สองสามร้อย เอ็ม ครับ เอ๊ะลาป๊อก สองร้อย เอ็ม เห็นไหม พูดอะไรผิดซะที่ไหนล่ะ โอ้โห เย็ดกระเบื้องใครก็ไม่รู้ครับ มา โอเคเฮ้ย โปรตุเกสอืม มันมันปีนี่ผมจะไปลุ้นอะไรล่ะบอกก่อนนะครับทุกคนใน YouTube ครับกดติดตามให้ครบ สองหมื่น sub ครับ อีกประมาณ หกเจ็ดพัน คนเองครับอีกประมาณ หกเจ็ดพัน ครับก็ครบ สองหมื่น แล้วถ้าเกิดกดติดตามครบ สองหมื่น เดี๋ยวผมแจก ไอ ดี หนึ่งหมื่น เอ็ม ห้า ไอ ดี นะครับทุกคน จัดไป ดาบห้าสิบ เฮ้ย ใครครับเนี่ยสเปนโอ้ยเหี้ยไอไอเนี่ยไออาบาโต้อะไรน่ะเออ อันนี้เอาไปแลกไอ้นี่ได้ครับเอาไปแลกไอ้มูลค่าไอ้เอเจนต์ได้ครับ ไปครับตัวที่อยากได้ผมมีอยู่ในใจนะก็คือคาริมเบนเซม่าครับ เฮ้ยสักสักด้านซ้าย โอ้โหดิบาร่าใช่ไหม โอ้โห สามพัน เอ็ม โอเคอยู่แหละ คือเพราะว่านอมินีอ่ะมันมีแต่การ์ดแบบ ฮู้ครวยอ่ะครับมันมีแต่การ์ดฮู้ครวยครับพูดตรงๆนะ ไป เปิดเร็วๆเลยดาบห้าสิบบวกสามเดี๋ยวคนจะรอกัน เฮ้ยสตั๊ดแดงเหรอตัวดำเหรอ มาเน่ โอเค มาเน่มาเน่อันนี้อันนี้อันนี้ได้อยู่อันนี้ใช้งานได้ครับ แต่ไม่ใช้ครับ <laughs> เล่นอะไรเนี่ยมุกอะไรเนี่ยอังกฤษ แฮร์รี่เคนหมวยปะ แฮร์รี่เคนหมวยถ้าเกิดถามว่าหมวยจริงไหมก็คือต้องลองดมดูโอเคโอเค เฮ้ย เบอร์สิบครับ สเปนโอ้อาเบโตคาร์ลอสหลุยอาเบโต สามพัน เอ็ม ก็แพงอยู่ครับเพราะว่าตัวนี้เป็นเป็นพวกแบบ แลก agent นะ ใช่ไหมพวกตัวแลก agent มันค่อนข้างแพงนะครับ จัดไปที่ดาฟยี่สิบ เมสซี่กูอยู่ไหมเนี่ยโอเคฮาแลนด์เมสซี่เบนเซม่าเนี่ย มาหน่อยเถอะวะ กูขอเถอะ โอ้โห เฮ้ย ไม่ใช่เมสซี่อ่ะส่งมาไม่ใช่โกเมส <laughs> มีแต่ สามพัน เอ็ม มาครับทุกคน ถึงทีเด็ดของเราแล้วครับ บวกห้าครับทุกคน บวกห้า ยี่สิบเอ็ด ที วาย นะครับทุกคน ขอโปรโมทอีกทีนึงครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดติดตามให้ครบ สองหมื่น sub นะครับ ถ้าเกิดครบ สองหมื่น sub เดี๋ยวผมเอา ไอ ดี หนึ่งหมื่น เอ็ม มาแจก ห้า ไอ ดี ครับ ไปเลยครับ ขอให้พี่นัทเขาดีใจในตัวผมได้ไหม คือพี่นัทเขาอยากได้เบนเซม่า ใช่เหรอวะ เขาไม่ได้ถาม ไป เปิดเลย เฮ้ย อัดขาว โอ้โห เบอร์ยี่สิบ ห่างไกลเลยว่ะ โอ้ ประเทศเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ โอ้ อันดี้โรเบอร์สัน สองหมื่นสี่ เลี้ยวพูลตัวเลี้ยวพูลมันก็โอเคแหละ โอ้โห โอ้โห ใบนี้ได้ยี่สิบเอ็ดใบเลยครับทุกคน เฮ้ย นอมินีมันมาหลงอยู่นี้อีก อีก อีกสี่ใบว่ะทุกคน ไปแม่งรวดเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะเสียเวลา เฮ้ย ฮาแลนด์โอเค มึงมาใบนี้นี่เอง ฮาแลนด์บวกห้ามึงไม่มาไว้เป็ด โอ้โห มาใบนี้เฉย ดิมาเรีย โกเมส หลุยซัวเรส โอเค โอเค ก็ไม่มีอีกใบหนึ่งว่ะ ไป ลุยอีกใบหนึ่งนะฮะ ไป สามเลยแล้วกันครับ ไปสามเลย ฮาแลนด์อีกวะ ไม่ใช่ละ อังกฤษ โอ้ แฮร์รี่เคนหมวยครับ เอ้ย แดนนี่อิง อันนี้เคนหมวย
พี่บอลครับมีคนอายุข้างหลังพี่ป่าวครับ
มีคนข้างหลังพี่เปล่าไม่มีครับ พี่บอกให้ นะฮะ โอเค เรามากันที่ ยี่สิบเอ็ด ที วาย ไม่ก็ nominate อันนี้ nominate อยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิด 21 ที วาย ผมให้ถีบหน้าผมเลยอะ ถ้าเกิดมันเป็น 21 ที วาย ปีหลักอะเห็นปะ ไม่มี ไม่มีทาง จี เอ็ม มันไม่มีทางแจกให้มึง เนี่ย สิบแปด เอ็ม ตอนกูเปิดได้การ์ดที่นี่กูดีใจแทบตาย ให้กู สิบแปด เอ็ม กูขอบใจ จี เอ็ม ไป ลุย nominate icon อืม ข้ามแล้วกันครับทุกคน อินซิงเย่ icon เฮ้ย เบอร์ได้ลุ้นอยู่นะ โปรตุเกส เลนาโต้ปะอืม เลนาโต้ ไม่ดีว่ะทุกคน โอ้ <laughs> เห็นปะดู เห็นปะ มึงอย่าด่ากูนะ มึงด่าเลดนะ โอ้โห นักเตะเต็มอีกแล้วทุกคน ขอโละนักเตะแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน มาครับทุกคน หลังจากที่ไปโละนักเตะกันมาอีกรอบนึงนะ โอ้โห โละหลายรอบเหลือเกิน ห้าหมื่นนี้ ไปแลกเอเจนต์มาด้วย เปิดเร็วๆเลย มีแต่คนบอกว่าเอเจนต์พวกนี้มันได้การ์ดกากพี่ กดกดไป กดกดไป เฮ้ย อิตาลีบวกเจ็ด เบยยี่บวกหก สามพันล้าน นึกว่าบวกเจ็ด เย็ดกระเบื้อง การนี้แพง การนี้มีคนบอกว่าแพงครับ เฮ้ย ขอบวกหก อิตาลี เปียโลบวกหก น่าจะแพงอยู่ หกพัน เอ็ม โอเค โอเค หกพัน เอ็ม ถือว่าคุ้มครับ ใบสุดท้ายแล้วครับ ต่อไปก็ใบหลักแล้วนะครับ โอเค โอ้โห เฮ้ย เบอร์ตัวเดียวได้ลุ้น สเปน อีกแล้ว เอาไปแลกเอเจนต์ <laughs> โอ้โห ไม่ได้ <laughs> เก้าสิบห้า พลัง เก้าสิบห้า ไอ้ควายธนู นะครับ ทุกคน มา เปิดอันนี้ สามใบรวด สามใบรวด ยี่สิบเอ็ด ที วาย ปีหลัก เฮ้ย ตัวดี เยอรมันตัวเหี้ย ตัวเหี้ยอยู่เยอรมันซอสคิมิด เอ็ดกระเบื้อง โอ้โห คิมิด เฮ้ย โปแลนด์ อังเอ้ย เลวานดอฟสกี้ โอเค อันนี้โอเคครับ ฮะ เลวานเหลือ หกพัน เอ็ม หรอ แต่ก่อนเปิดนี่แม่ง สองหมื่น บรูโน่ แฟร์นันด์ โอเค เฮ้ย สามใบนี้ถือว่าไม่แย่นะ ที่แม่งไม่เป็นเดวิด ที่แม่งไม่เป็น เอ่อ แบ็คขวาโก อะไรพวกนี้ฮะ โอเค โอเค ยี่สิบเอ็ด ที วาย ไปอีกใบหนึ่งนะฮะ โอ้โห เดวิด เฮ็ดกระเบื้อง โอ้ เย็ดเป็ด เอาแล้วนะฮะ ทุกคนครับ โอ้โห อ้าย มันก็เหลือกันแค่นี้แล้วนะ เหลือการ์ด icon อันนี้ ยี่สิบเอ็ด ใบ แล้วก็แพ็ค icon สามใบ งั้นผมขอไปลุยที่ icon ยี่สิบเอ็ด ใบก่อนแล้วกันนะครับ มาชมการเปิด icon กับ 21TY ลุ้นกันนะครับ ยี่สิบเอ็ด ใบรวดทุกคน คีย์บอร์ดกูพังแล้ว